เปิ้ลค่ะพูดถึงวันนี้ได้มาร่วมงานสวดอภิธรรมนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ พอได้ข่าวก็รู้สึก คือพี่เปิ้ลเข้าใจความรู้สึก สิ่งสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อนแต่อย่างเรายังพอทราบว่าพี่ตัวเออไม่สบาย แต่คุณเอ๋ไปแบบกระทันหันน่ะ พี่เปิ้ลเข้าใจความรู้สึกเลย พอได้ยินได้ยินข่าวก็ นึกถึงนึกถึงความรู้สึกน้องเพลง นึกไปถึงความรู้สึกของ ตอนที่เรา ตอนเกิดขึ้นกับเราเหมือนกัน
อืม
ก็ตั้งใจค่ะตั้งใจว่าจะมา แล้วก็ โชคดีขับรถไม่หลงทางเลยปกติ สมุทรปราการเราจะมาถูกไหมเนี่ยแต่มาตามแผนที่ที่ที่พี่ตู่ส่งมาให้ เข้าใจง่ายเป๊ะไม่หลงทางตั้งใจมา
พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลทราบข่าวตอนไหนคะ
จริงๆพี่เปิ้ลทราบข่าวตั้งแต่ตอน พี่เปิ้ลตื่นประมาณตีสี่ทราบข่าวตอนนั้นแล้วแต่ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแล้วก็เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย เป็นไปได้ไง ก็ แต่ก็ยังไม่ได้เช็คข่าวเพราะว่ามาทำงานตั้งแต่เช้า พอมาทำงานตั้งแต่เช้าเราจัดรายการวิทยุเราก็จะทราบ ว่าเออ
ส่วนตัวพี่เปิ้ลกับพี่เอ๋มีความแบบสนิทสนมกันยังไง
พี่เปิ้ลสนิทกับพี่ตู่ สนิทกับพี่ตู่เจอคุณเอ๋หลายครั้งอยู่เหมือนกันเจอคุณเอ๋หลายครั้งเป็นคนน่ารักค่ะ
อืม
อัธยาศัยดี
อันนี้อันอันนี้พี่เปิ้ลได้มีการคุยกับพี่เอเอ่อพี่ตู่เบื้องต้นยังไงบ้างคะสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืมเมื่อกี้ก็คุยกันกอดกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่า ช่วงที่ตอนที่พี่เปิ้ลสูญเสียพี่ตัวเมื่อสองปีที่แล้ว พี่ตู่ก็คอยให้กำลังใจ แล้วก็ เข้าใจความรู้สึกอะเข้าใจความรู้สึก
อืมตอนนี้สภาพจิตใจของพี่ตู่เป็นไงบ้างคะ
เออ พี่ตู่ก็รับแขกนะคะก็เหนื่อยเราก็ ยังไม่ได้ ก็คุยกันบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ไปลึกขนาด แบบนั้นแต่ว่าพี่ตู่ก็บอกเออเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเราไลน์คุยกันเดี๋ยวเราโทรคุยกัน
อืมแล้วน้องเพลงอะคะพี่เปิ้ล
เออน้องเพลงได้คุยค่ะน้องเพลงก็บอกน้องเพลงว่าเข้มแข็งนะลูก เออแล้วก็มีน้องหนุน น้องหนุนก็มา คุยกับพี่เพลง
อืม
นิดๆหน่อยๆค่ะแต่แต่คิดว่าน้องเพลงเข้มแข็งค่ะแต่มันยากอ่ะมันยากมันยาก
อืม
มันยาก ของพี่เปิ้ลสองปีกว่าแล้วยัง มันยากแต่ละวัน แต่ละวันมันยาก
กว่าจะผ่านไป
แต่มันก็ต้องผ่านไปให้ได้อะ เราก็ต้องเข้มแข็งเราเรามีลูกต้องดูแลเรามีหน้าที่การงานเรามีหลายๆเรื่องที่ต้องทำฉะนั้นถ้าเราไม่เข้มแข็ง มัน มันก็จะทำให้เราไม่รู้สึกอยากทำอะไรมัน
แล้วมันจะเดินต่อไปไม่ได้
มันก็เดินต่อไปไม่ไหวมันต้องอดทนมันมันก็ดีนะมันก็มันก็มันก็ฝึกก็ยังบอกพี่ตู่เลยว่า ฝึกฝึก ฝึกความเข้มแข็ง
ส่วนตัวของพี่เปิ้ลตอนนี้ยังมีแบบแอบร้องไห้คนเดียวบ่อย
โอ้เยอะ บ่อย บ่อยแต่ว่า เราต้องฝึกค่ะมันต้องฝึก พี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่า มัน มันต้องคิดหลายๆอย่างว่า นี่คือความจริงอย่างแรกคือ มันเกิดขึ้นจริง มันคือความจริงที่เราต้องยอมรับเราต้องเผชิญ แล้วมีอะไรบ้างที่เราต้องทำต้องดูแลต่อ แล้วมันต้องไปให้ได้
ที่พี่เปิ้ลผ่านแต่ละวันมาได้ยังไง
ผ่านแต่ละวันไปได้ไง บางวันก็ยังงงเลยว่าเฮ้ย โอ้โห มันผ่านมาได้ยังไงเนี่ย พี่เชื่อว่าถึงถึงถึงเวลานั้นทุกคนที่เจอกับเหตุการณ์ต่างๆนานาทุกคนเจอเรื่องราวในชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ฉะนั้น แต่ละคนก็มีวิธีของตัวเองนะคะพี่เปิ้ลคิดว่าพี่เปิ้ลก็ ยังมีลูกสองคนที่เราต้อง ดูแลเขาเวลาเราเห็นเขานึกถึงเขาเราก็ต้องเฮ้ย มันต้องมันต้องได้ดิมันต้องผ่านไปให้ได้
มันหนักถึงขั้นต้องพึ่งธรรมะเลยไหมพี่เปิ้ล
นะอืมก็มีบ้างค่ะมีบ้างมีบ้าง
มันจะทำให้ใจเราเย็นลงสบาย
ใช่มันทำให้เราใจเย็นลงแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเป็น ธรรมชาติ
เป็นสัจธรรม
ธรรมชาติในชีวิตของคนเราที่ต้องเจอเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ว่า ไม่ว่าจะเร็วหรือจะช้า
ทุกคนต้องเจอ
ใช่
โอเคค่ะ